สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2025 นะครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ตารางคะแนนและฟุตบอลโปรแกรมประจำวันที่ 3 นะครับของ J.League 1 นะครับของลีกญี่ปุ่นนะครับ ขึ้นต่อนัดที่ 14 แล้วครับ ทั้งหมดนี้จะแข่งขัน 38 นัดนะครับ นี่จะก็จะเข้าถึงสู่กลางฤดูกาลใกล้แล้วแหละ แอดมินก็เพิ่งเอานำมาเสนอ จริงๆก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับแต่ไม่ได้นำเสนอนะครับ จะนำเสนอวันไทยลีกฟุตบอลถ้วยเอเชียอะไรประมาณนั้น แล้วก็ยุโรปไป แต่ขอเข้าลีกอันดับหนึ่งของเอเชียหน่อยครับหรือ J.League 1นะครับ วันนี้ มีเตะทั้งหมดอยู่9ถึง10 คู่นะครับ ดังต่อไปนี้เลยครับ เตะวันเดียวเลยครับเนี่ยเขาจัดตารางได้ดีมากเลย ซานเฟรชเซ่นะครับ ซานเฟรชเซ่จะพบกับอาวิสปาเป็นคู่แรกนะครับ เวลา 11 นาฬิกานะครับ อาบิเลตนิงาตะนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โตเกียวนะครับ ช่วงเที่ยงๆตรงกับเวลาในบ้านเรานะครับ ซิมิสุเอสพันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่าแกมปัสนะครับ คาชิมะแอตเลอร์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับกับมาซิดะเซเวียนะครับ 13 นาฬิกา เตะอยู่ 2 ช่วงนะครับ กัมบะโอซาก้านะครับ 13 นาฬิกาเช่นกันจะพบกับโซนันเบอร์มาเล่นะครับ โดยกัมบะโอซาก้าจะเป็นเจ้าบ้าน แล้วก็อุรุวาเลสนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตเกียวเวอร์ดี้ แล้วก็โกเบนะครับวีเซลโคเบนะครับแชมป์เก่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟาเจโน โอคายาม่านะครับในทีมนี้ทีมน้องใหม่นะครับไม่คุ้นชื่อ แต่ว่า ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับผลงานดีนะครับ เกียวโตแซงก้านะครับจะเตะเวลาเย็นนะครับ พบกับเซเลโซโอซากะนะครับเวลาเย็นของบ้านเรานะครับ 17 นาฬิกานะครับ นี่คือฟุตบอล J.League ญี่ปุ่นนะครับ นัดที่ 14 นะครับของ 38 นัด ก็เป็นลีกอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ ที่ทางเอเชียนะครับวัดกันออกมาแล้วว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูตารางคะแนนจะอยู่ในสไลด์ที่ 2 นะครับผมตามมาครับผมตามมา สำหรับตารางคะแนนนะครับ อัปเดตนัดที่ 13 ลงไปแล้วก็จะเป็นตามนี้เลยครับคาชิวะแอตเลอร์นะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่มี 25 แต้มตามด้วยคาชิวะเรโช 24 แต้มเท่ากับโตเกียวเวอร์ดี้นะครับ 24 แต้มอุระวะเรสนะครับ 22 แต้มแล้วก็ซีบิซูเอสพัน21 แต้มนี่คือ top five นะครับ ก็มาดูโอ้โหแชมป์เก่าอยู่อันดับที่ 10 นะครับวิเซลโคเบนะครับมี 18 แต้ม แล้วก็มาดู คู่ที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศถ้วย ACL หรือถ้วยใหญ่ของเอเชียคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับมีอยู่ 18 แต้มอยู่อันดับที่ 8 นะครับ <laughs> แต่ว่าดีกรีคือเข้าไปชิงชนะเลิศกับ อันอาลีเรียบร้อยแล้วครับแต่รอผลกันว่าวันที่3เนี่ยที่ kick off กันไปได้ 5 ทุ่มครึ่งนี่จะได้แชมป์หรือไม่นะครับนี่คือคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับไปโฟกัสตรงนั้นก่อนนะครับ ก็ฟาเจโน่ก็ดูดีนะครับฟาเจโน่เนี่ยทีมน้องใหม่นะครับมี 18 แต้มนะครับเท่ากับแชมป์เก่าเลย ส่วนโซนันเบเวเล่ก็ 18 แต้มนะซานเฟเซ่ 17 แต้มนะครับ นี่เข้าไปโลดแล่นในถ้วย ACL 2 ฤดูกาลหน้าคงไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยซานเฟเซ่หล่นลงมาอันดับที่ 12 แต่ว่าเหลืออีกครึ่งฤดูกาลก็คงอะไรจะเกิดขึ้นได้นะครับ มาดูโตเกียวเวอร์ดี้กัมบะโอซาก้า 17 แต้มเซเลโซโอซาก้า 13 แต้ม FC โตเกียว อาบิเลนนิงาตาโอทีมนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่สร้างสีสันได้พอสมควรนะครับยังอยู่ท้ายตารางอยู่ครับส่วนในโซนตกชั้นก็โยโกฮาม่าหรือโยโกฮาม่าแหละครับแต่ว่าอาจจะแตกเป็นโยโกฮาม่าใน 12 แต้ม ทีมที่น่าเซอร์ไพรส์มากที่สุดโยโกฮาม่าแมรินอสแล้วก็นาโกย่าแกมปัสนะครับ อยู่ในโซนตกชั้นเป็นไปได้ไง โอเคนี่คือล่าสุดของ J-League 1นะครับผมยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับแอดมินเอามาลงให้ทุกอาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ